สวัสดีครับผู้ชม เส้นทางสู่เป้าหมายของผมในช่วงนี้บอกได้เลยครับว่า ขึ้นขึ้นลงลงและเลี้ยวรถคดเคี้ยวพอสมควร ท่ามกลางภูเขาที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนไม่น้อยครับ ถ้าหากจะย้อนเรื่องราวในอดีตดินแดนแห่งนี้ เคยเป็นดินแดนความขัดแย้งทางอุดมการณ์ความคิดระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับรัฐบาลไทยครับ กระทั่งกลายเป็นชนวนสงครามเลือดต้องรบราฆ่าฟันกันเองระหว่างคนไทยด้วยกันในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2511 ถึง 2524 ร่วม 10 ปีทีเดียวครับ และต้องสูญเสียเลือดเนื้อของทั้งสองฝ่ายเป็นจำนวนไม่น้อย และนี่คือเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผู้ชม เดินทางมาถึงบริเวณนี้เป็นเวลาช่วงเย็นคงต้องหาที่พักก่อนครับ รุ่งเช้าจะพาผู้ชมไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ เช็คอินเรียบร้อย สิ่งแรกผมขอแหวกม่านเปิดประตูเดินไปที่ระเบียงด้านนอกห้องพักหน่อยนะครับผู้ชมภาพที่อยู่เบื้องหน้านั้น ก็คือรีสอร์ทต่างๆที่เกิดขึ้นจำนวนหลายแห่งครับ ถัดออกไปไกลลิบโน้น ก็คือผานกอินทรีครับผู้ชมซึ่งมีตำนานเล่าเลยว่า ชาวบ้านก็เห็นลูกแก้วลอยแล้วหายไปในบริเวณผานกอินทรีนับจำนวนหลายครั้งทีเดียว และมักจะปรากฏให้เห็นในช่วงคืนวันพระใหญ่ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นพระธาตุเสด็จครับ และบ้างก็เชื่อว่าเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาบริเวณแห่งนี้ ส่วนภาพยอดแหลมๆขาวๆที่ผมกำลังขยายอยู่นี้นะครับ ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาหมู่บ้านทางแดงตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมจะพาผู้ชมไปทำบุญไหว้พระในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ ตอนนี้ผมพาผู้ชมมายืนบริเวณด้านนอกอีกครั้งครับ อยากให้ผู้ชมเห็นบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืนครับ สายตาผมยังคงจดจ้องไปยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และบริเวณผานกอินทรีหากมีบุญอาจได้เห็นลูกแก้วปรากฏบ้างก็เป็นได้นะครับผู้ชม เช้านี้ผมตื่นแต่เช้าครับผู้ชม เพื่อเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นและทบทวนจุดเป้าหมายสำคัญของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งก็คงจะเดินชมได้เท่าที่เวลาเรามีและเท่าที่ทางวัดอนุญาตเท่านั้นนะครับผู้ชม ตอนนี้กำลังเดินทางไปยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ต้องระวังหน่อยนะครับผู้ชมเส้นทางบางช่วงอาจจะแคบและชัน และเนื่องจาก ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลยครับจอดรถเสร็จเรียบร้อยดิ่งเข้าร้านใกล้ๆเลยแหละครับ เลือกอาหารรองท้องกันหน่อย ที่สำคัญเมื่อทอดสายตาออกจากร้าน จะเห็นภาพภูเขาที่มีความสลับซับซ้อน จึงไม่แปลกใจอยู่สองเรื่องครับ 1. เป็นทำเลและชัยภูมิที่เหมาะในการตั้งมั่นสำหรับการหลบซ่อนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในขณะนั้นครับ และ 2. เป็นสถานที่สัปปายะเหมาะสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อแสวงหาความสงบครับ เอาล่ะครับ เมื่อพูดถึงที่นี่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม ก็คงจะต้องเท้าความถึงที่มาที่ไปของจุดกำเนิดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันเล็กน้อยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของสองสหธรรมิกที่จาริกแสวงบุญไปในหลายถิ่นที่ครับ เพื่อค้นหาคำตอบแห่งความสงบตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านหนึ่งนั้นอยู่ในเพศบรรพชิตครับ ท่านเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เยาว์วัย และเริ่มรักษาศีลแปดตั้งแต่อายุ 13 ปีครับ ท่านคือพระอาจารย์ปารมีสุรยุทโธเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วปัจจุบันครับ และอีกท่านหนึ่งนั้นอยู่ในเพศฆราวาสครับ นามเดิมชื่อว่าอำนาจกลั่นประชาศิลปินผู้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกทีเดียวครับ ซึ่งมีผลงานศิลปะเชิงพุทธศิลป์ที่สะท้อนปรัชญาทางพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งทีเดียวครับ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีตั้งแต่เด็ก และช่วยเหลือสังคมมาตลอดเลยครับ ปัจจุบันท่านคือพระอาจารย์อำนาจโอภาโส ประธานศูนย์มูลนิธิปฏิจจสมุปบาท และประธานสงฆ์วัดเพื่อพระนิพพานปราสาทดิลิก ประเทศเยอรมนีครับ และเมื่อมีผู้ซื้อที่ดินบริเวณนี้ถวาย งานเชิงพุทธศิลป์ที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาทางพระพุทธศาสนาจึงค่อยๆถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างมีความหมายครับ มาเริ่มที่มหาวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับ เป็นสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สวยงามและแฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมครับ ออกแบบโดยพระอาจารย์อำนาจโอภาโส อย่างที่ทราบกันครับว่าท่านคือศิลปินดังระดับโลก ดังนั้น ภาพหรือสถาปัตยกรรมที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้ จึงมาจากแนวคิดและจินตนาการของท่าน ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาของท่านมาช่วยรังสรรค์ผลงานอีกแรงหนึ่งด้วยครับ และรูปวงกลมที่พื้นหน้ามหาวิหารที่ท่านเห็นอยู่นี้เปรียบได้ดังจุดศูนย์รวมของพลังที่ท่านสามารถมานั่งหรืออธิษฐานจิตต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า5พระองค์ครับ เพื่อขอพรใดๆตามที่ตนปรารถนา อีกความหมายหนึ่งก็คือสรรพสิ่งที่อยู่ภายในจักรวาลเดียวกัน มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างเป็นเหตุเป็นผล อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์เดียวกันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาครับ สำหรับพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์มีชื่อดังนี้ครับ องค์ที่1ด้านหน้าสุดก็คือ พระกกุสันทพุทธเจ้า องค์ที่2ถัดไปก็คือ พระโกนาคมนะพุทธเจ้า องค์ที่3พระกัสสปะพุทธเจ้า องค์ที่4พระโคตมะพุทธเจ้า และองค์บนสุดก็คือพระศรีอริยเมตไตรครับ เดินไปดูชั้นบนกันบ้างครับ เป็นห้องด้านในดูโอโถงสะอาดและสวยงามมากครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางสายญาติสีขาวองค์ใหญ่ครับ ส่วนรอบๆบริเวณด้านในมีพระพุทธรูปและสิ่งมงคลต่างๆ ตั้งไว้ในตู้กระจกที่ออกแบบมีเอกลักษณ์สวยงามพิเศษครับ ตรงนี้เป็นสัตว์ชนิดแมลงต่างๆที่พบในบริเวณพื้นที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับเช่นด้วงผีเสื้อจักจั่น ตัวค่อนข้างใหญ่ครับมีแผ่นป้ายเขียนว่าพระภาวนาวชิรประการวงเล็บพระอาจารย์ปารมีได้สั่งห้ามใช้สารเคมีภายในวัด จึงทำให้เราได้เห็นแมลงต่างๆซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าท่านมีเมตตาธรรมสูงแก่ทุกๆชีวิตที่เกิดมาครับ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับผู้ชมก็คือเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วสิริราชธรรมนฤมิตสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์ครบ 60 ปีครับลักษณะเป็นเจดีย์ 9 ชั้นครับ สำหรับชั้นที่ 6 เป็นที่ประดิษฐานและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับซึ่งสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระสังฆราชองค์ที่ 19 ทรงพระราชทานให้ครับ ซึ่งทราบว่าปกติจะไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวชมนอกจากผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในลักษณะพักค้างเท่านั้นครับ ส่วนชั้น 7-9 บรรจุพระพุทธรูปทองคำ 5 องค์เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ยุคศรีสัชนาลัยซึ่งอยู่ในช่วงสมัยสุโขทัยครับผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเจดีย์ถูกออกแบบและตกแต่งด้วยวัสดุหรือเศษวัสดุที่มีผู้นำมาบริจาคอย่างลงตัวและสวยงามครับเช่นมีทั้งเบญจรงค์เศษกระเบื้องหินสีและอื่นๆอีกหลายอย่างครับอย่างไรก็ตามครับในทุกๆจุดที่เห็นล้วนแล้วแต่แฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมซึ่งสะท้อนออกมาในลักษณะสรรพสิ่งต่างมีเหตุและปัจจัยให้ต้องมาอยู่รวมในจักรวาลเดียวกันครับโดยเฉพาะแนวคิดของเจดีย์นี้มีเป้าหมายเพื่อหลอมรวมจิตใจผู้คนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาให้เป็นหนึ่งนำไปสู่ความสงบทางจิตใจและเกิดสันติร่วมกันครับดังนั้นด้านหน้านี้ท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงประทับยืนกลางเสาสี่ต้นซึ่งหมายถึงธาตุทั้งสี่ได้แก่ดินน้ำลมไฟนั่นเองครับ จะพาผู้ชมมาที่ศาลาหลังแรกของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ ซึ่งเป็นศาลาที่ทำจากไม้ตะเคียนทั้งหลังมาขอพรพระหยกเขียวซึ่งแกะสลักจากหยกทั้งก้อนครับ วันนี้ถือว่าโชคดีที่ได้ทำบุญถวายสังฆทานกับพระอาจารย์แทน ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองตานันอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งท่านต้องเดินทางเป็นร้อยกิโลทีเดียวครับ เพื่อมาช่วยวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เฉพาะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เหตุผลที่ท่านต้องมาตลอดทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของพระหยกเขียวเป็นอย่างไรนั้น ท่านได้เมตตาเล่าให้เราฟังต่อไปนี้ครับ
ถ้าเป๊ะเดียวนะแตกเลิกกันเลยนะอาจารย์ นะตอนนั้นนั่งมึนกันแล้วล่ะ นั่งอยู่ลูกน้องเขานั่งฝั่งข้างหลังยกมือว่าเถ้าแก่เขาเลยบอกอาจารย์ไม่โอเคลูกน้องผมคนเนี้ย นะผมรับมาเป็นลูกมือนานแล้ว2 ปีกว่าแล้วเขาทำอะไรไม่ได้หรอกครับเมื่อปีการนี้เขาเสพยาเขาทำแต่อาจารย์รับผิดชอบเองเขาทำคนเดียว6 เดือน ที่โยมเห็นอยู่นั่น นะ อาจารย์ไม่สงสัยทำไมถึงสวยถึงงามขนาดนี้แต่องค์ในท่านเป็นเทพถึง3 องค์ด้วยกันและเป็นกษัตริย์นักรบด้วย ท่านสื่อกับท่านเจ้าคุณได้ท่านบอกท่านเจ้าคุณว่าอย่าให้ใครได้ลงมากราบท่านเลย ไม่มีบารมีพอถึงเวลาอันควรแล้วจะบอกตั้งแต่48ถึง63โยม15 ปี ที่นี่จะไม่มีใครได้ลงมานอกจากผู้ปฏิบัติก่อนเข้าพรรษา63ท่านก็สื่อท่านเจ้าคุณว่าเปิดเถอะและท่านจะคัดคนที่มีบุญกุศลลงมาแค่ 10% 100 10 คนนะที่ลงมาท่านเจ้าคุณโทรไปหา ลุงวิแทนมาดูแลหลวงพ่อหยกด้วย โอ้อาจารย์ผมไม่มาหรอกผมมีวัดดูแลอยู่ ท่านมีพระลูกวัดต้องเยอะให้พระลูกวัดท่านนั่งอาจารย์ก็ค้านท่านไม่ได้มากท่านเป็นเจ้าคุณ ที่ปรึกษาภาค 4ด้วยและอาจารย์เป็นพระฐานะของท่านด้วย ก็เลยรับปากว่างั้นผมมาให้ก็ได้มาให้แค่เสาร์อาทิตย์อาจารย์มาเนี่ยอาจารย์มากราบหลวงพ่ออาจารย์ถึงบอกอาจารย์ไม่คุยกับใครเพราะว่าอาจารย์คุยกับหลวงพ่อได้ อาจารย์ถามว่าหลวงพ่อทำไมไม่เอาพระที่นี่ล่ะ พระที่นี่ต้องเยอะลูกมาตั้งไกลอาจารย์เป็นเจ้าวาดวัดคลองตะนันอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ห่างจากนี่ก็เป็น100 โลละตอบว่าลูกพระเอ้ยถ้าเอาพระที่เนี่ยมานั่งนะร้อนก้นร้อนเปล่าๆคุยกับพ่อไม่ได้ด้วยสรุปว่าอาจารย์นั่งได้รูปเดียวก็ท่านเจ้าคุณนั่งนี่คนที่ท่านคัดลงมาเนี่ยมีบุญกุศลแต่ปางก่อนละ แต่โยมไม่รู้หรอกจะเบิกใช้ยังไงไม่เป็นท่านจะประทานพรให้โยมข้อหนึ่ง อาจารย์ก็ถามว่าหลวงพ่อถ้าจะประทานก็หลายข้อก็ได้ท่านก็ตอบว่าศาสนาพุทธเป็นเรื่องของการพิสูจน์ต้องให้รู้จริงนะเทวดามีไหมมีนะแต่อย่าได้เชื่อต้องสัมผัสด้วยตัวของโยมเอง ท่านถึงให้พรมาข้อเดียวให้โยมไปพิสูจน์สำเร็จแล้วมาขอบคุณโยมจะได้พรข้อใหม่ไป นะเมื่อก่อนนั้นการขอบคุณของท่านเป็นดอกไม้พอมันเกิดโควิดขึ้นมาท่านก็มาสั่งอาจารย์มาแล้วพ่อขอสละพวงมาลัยไม่เอาทำไมแล้วหลวงพ่อก็โยมไม่ได้อะไรเลยท่านได้รับพวงมาลัยโยมก็ได้พรเหมือนเดิมนั่นแหละเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นอาหารแห้งของยังชีพไปเราก็เอาส่วนที่โยมขอบคุณเนี่ยไปให้กับเด็กกำพร้าโยมเห็น สามเณรเยอะๆแล้วก็จารินีเนี่ยก็คือเด็กกำพร้าทั้งหมดที่มาจากบ้านภูน้ำนะ น่าสงสารมากเป็นร้อยโยมขอพรท่านได้ทุกข้อเลย อาชีพการงานค้าขายสุขภาพความเป็นอยู่ชีวิตครอบครัวขอได้หมดยกเว้นข้อเดียวห้ามขอท่านบอกว่าห้ามขอในเรื่องของการเกณฑ์ทหาร ท่านบอกว่าการเกณฑ์ทหารนั้นเป็นเรื่องของบุพกรรมท่านบอกอย่าไปขัดบุญเขา แต่ถ้าใครอยากเป็นทหารมาขอได้เลย แต่มี7 คนได้รางวัลใหญ่ที่นี่ ที่พูดนี้รอคนที่8อยู่นะ ยังรออยู่นะแต่นี้วิธีขอ สำคัญตรงนี้โยมสามารถ เป็นสะพานบุญได้ บอกคนอื่นได้แต่ห้ามขอให้คนอื่น เพราะว่าท่านเลือกโยมลงมาเปอร์เซ็นต์ที่ลงมากราบ แต่ 3% จะอยู่ตรงนี้ แต่จะได้คุยหรือไม่ได้คุยอยู่ที่หลวงพ่อ วิธีขอนะโยมจำไว้โยมตั้งนะโมสามจบต่อหน้าองค์พระแล้วขออะไรก็แล้วแต่ข้อเดียว นะเสร็จแล้วก็ยืนกราบท่านที่มือข้างขวา ที่หัวเข่านี่นะเอาหน้าผากแตะที่นิ้วชี้ท่านส่วนไหนก็ได้ที่เป็นนิ้วชี้โยมจะได้พรจากท่านตรงนั้น เข้าใจยัง ไม่สงสัยแล้วนะ
จากนั้นพระอาจารย์แทนขอบอกบุญผ่านทางรายการเรามาอย่างผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่อยากร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็สามารถติดต่อได้ครับ
เจริญพรญาติธรรมนะก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเยี่ยมวัดผาซ่อนแก้วอาจารย์ก็จะบอกบุญให้ นะตอนนี้ ทางวัดผาซ่อนแก้วที่เขาค้อเพชรบูรณ์นี่เราจะ เริ่มสร้าง เจดีย์ของถวายให้กับร.9นะในรูปแบบของพระเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับ เลข9ไทย นะเลข9ไทย นะแบบนี้เลยนะแล้วก็รูปแบบก็จะเป็น แบบนี้เลย นะนี่รูปแบบ โยมจะร่วมบุญได้ นะ ตอนนี้เราจะ ต่อ footing คือเสาลง พื้นดินเนี่ยต้นละ 15,000 บาทนะโทษที นะก็จะมีเสาที่ลงเสานี้ได้ถึง380กว่าต้น นะถ้าโยมมีบุญได้เข้าร่วมสร้างพระเจดีย์ร.9ให้ที่นี่ก็เข้าไปในบัญชีของวัดได้เลยนะก็อนุโมทนาทุกคนที่ได้ร่วมสร้างพระเจดีย์นามของพระเจดีย์คือพระบรมธาตุมหาเจดีย์รัตนโกสินทร์นะเรากำลังปรับพื้นที่อยู่ นะก็เจริญพรอนุโมทนาเนาะสาธุสาธุ
ฟังพระอาจารย์แทนเล่าถึงเด็กกำพร้าอดที่จะสงสารไม่ได้ครับผู้ชม ขอพาผู้ชมไปดูสามเณรน้อยและเนคขมนารีหน่อยนะครับ โอกาสเดียวกันนี้ได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่งจากพระอาจารย์ประเสริฐวรทินโน ท่านจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ให้ทราบนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
จะขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ เล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ทราบเมตตาจากพระอาจารย์นิดหนึ่งครับ
ที่จริงแล้วเป็นโครงการประจำปีอยู่ในของ บทสามเณรภาคฤดูร้อนก็จะมีการกิจวัตรนะครับแต่ที่วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยก็จะมีการอบรมในรูปแบบของ Active Learning ซึ่งจะเป็นการที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีกิจกรรมสอดแทรกหัวข้อธรรมทำให้เด็กเยาวชนที่เข้ามาบวชในโครงการวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยมีองค์ความรู้ในรูปแบบของการ สะท้อนความคิดแล้วก็ได้สะท้อนในมุมมองของสามเณรที่จะได้ ออกไปเมื่อตอนออกบรรพชาอุปสมบทครับหรือการศึกสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่อาตมาเป็นพระวิทยากรที่อบรม สามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทุกวันซึ่งอยากให้คุณโยมได้อยู่ แล้วก็ถ่ายทอดดูกิจกรรมในช่วงบ่าย มีพรหมจารินีคือแม่ขาวคือเด็กเยาวชนที่เป็นผู้หญิง ก็จะรวมกับสามเณรอยู่คนละตึกกัน จะมีพระวิทยากรที่มาให้ความรู้ มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของ Active Learning เพื่อที่จะทำให้เด็กเยาวชนที่เข้ามาบวชแล้วเนี่ยไม่เกิดอาการที่เบื่อ มีกิจกรรมให้ทำอย่างคลายเครียด
ส่วนใหญ่เด็กที่มาเข้าโครงการมาเข้ามาบวชและมาเข้าโครงการนี้มาจากพื้นที่ไหนบ้างครับพระอาจารย์
มาหลายพื้นที่คุณโยมต้องบอกว่ามาหลายจังหวัดด้วย แล้วก็มาจากมูลนิธิด้วย ของครูน้ำซึ่งอยู่เชียงราย ก็มีบางส่วนแล้วก็ มาหลายพื้นที่ก็มาอยู่รวมกัน อยู่รวมกันได้คุณโยมไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับกราบ ขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
เจริญพร
ครับครับอาจารย์ครับ ผู้ชมครับ หากมีเวลาก็มาทำบุญไหว้พระและเที่ยวชมนะครับ นี่คือตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ดินแดนที่เคยเป็นสมรภูมิครับ ปัจจุบันมีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ที่มีความโดดเด่นในเชิงสัญลักษณ์เป็นการเฉพาะสำหรับใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรมสำคัญ เพื่อขัดเกลาจิตใจผู้คนให้มีความดีงามและอยู่อย่างสันติแล้ว วัดยังมีส่วนช่วยสนับสนุนเด็กกำพร้าที่ขาดโอกาสและไร้ที่พึ่ง เพื่อให้เขาเหล่านั้นเติบโตและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนี้ได้ต่อไปครับ การทำบุญไหว้พระวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขอจบเพียงเท่านี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ